ครับ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ ครับวันนี้เรามาแบบมืดๆนะครับผม เผื่อขายได้มั้งครับ ครับที่เห็นอยู่นี้จะเป็น Sunset ตัวแบบ ตัวหน้าแบบดุๆนะครับผมนะครับ เป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับกระถางแปดนะครับ น้องอยู่ในกระถางแปดนะครับ ผมเพิ่ง เอาออกจากกระโจมเนี่ยครับ เป็นแม่พันธุ์นะครับผมนะครับ ครับเดี๋ยวแบ่งให้นะครับผมนะครับแบ่งให้ไปทำนะครับตอนนี้ Sunset ก็พูดถึงว่า ราคาก็ไม่มีตกแล้วก็ท้องตลาดก็รับไม่ได้ตัวนี้น่าจะ ทำจำนวนได้พอสมควรเลยนะครับผมนะครับ ผมแบ่งอยู่พันหกนะครับ กระถางแปดมองไม่เห็นเลยนะครับพันหกส่วนข้างๆนะครับถ้าติดตามผมนะครับก็ วิ่งมาเอานะครับผมนะครับ หรือว่าทางนาราธิวาสสวนนาราธิวาส จะให้ผมแพ็คส่งก็แพ็คได้นะครับนะฮะเป็นงาน งานพรีเมียมเลยนะครับผมนะครับ Sunset Sky นะครับผมนะครับ กระถางแปดมองไม่เห็นแล้วเนาะครับผมนะครับขึ้นกระถางสิบห้าได้แล้วนะครับผมนะครับ ก็แบ่งพันหกนะครับผมนะครับค่าจะส่งอยู่ที่สามสิบบาทนะครับ คุณลูกค้าที่โอนนะครับผมนะครับ พ่อค้าแบ่งให้นะครับอยากทำเหมือนกันนะครับผมนะครับ พอดีเขาจะตัดไฟผมมาตัดไฟที่สวนก็เลย เอา ช่วยหน่อยแล้วกันนะครับ <laughs> เออ ขึ้นกระถางสิบได้นะ พันหกร้อยบาทนะครับผมเขาขายกันสองพันห้า สองพันหกนะครับ ไซส์แม่พันธุ์นะครับผมอัษฎาวุฒิแบ่งให้เท่านี้นะครับนะ ครับต่อมาเป็น ไม้เมล็ดสาวนครนะครับ ไม้เมล็ดสาวนครนะครับผมนะครับ แบ่งอยู่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมร้อยห้าสิบบาท อันนี้ไม้เมล็ดนะครับผม ผมผลิตได้เป็นไม้เมล็ดนะครับผม คือ ไม่ใช่สาวนครชัยศรีหรือว่าไม่ใช่ศิลานักปราชญ์นะครับครับก็เลยแต่ครั้นี้เขาอาจจะไปคล้ายนะครับอีตอนผสมนะน่าจะแบบ ไปชำเลืองมองสาวนครนะ อ่ะ ตามนั้นนะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับผมร้อยห้าสิบบาทกระถางหกจ้ะ นี่ก็ ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ อันนี้หลอดล่าสุดนะครับ ด่างประมาณนี้นะครับนะครับ เป็นลูกของซันชายนะครับผมเป็นลูกของซันชายนะครับ กับปีศาจแดงนะครับ ไม่รู้จะดำไปถึงไหนนะฮะแล้วก็ดำไม่พอด่างด้วยตัวคือแม่เขาตัวนี้คือเป็นด่างเหลืองทองนะขอดูแม่ได้นะครับด่างเหลืองทองโคตรสวยเลยแต่ตัวเนี้ย นะครับ แต่นี้หนาวหนาวนะ กำลังจะมาไม้งานหัวนะครับงานหัวนะครับ นะฮะ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเป็นงานหัวเอาไปทำจำนวนได้เลยนะครับผมนะครับ ต่อมาก็ใครถนัด อันนี้เนาะดอกน้องมานะครับเป็นไม้เมล็ดของที่สวนนะครับ ดอกน้องมาผมไม่เห็นนะครับ ครับกระถางนี้นะฮะ ใบใหม่ล่าสุดก็ฮาร์ปนะฮะเป็นลูกของทศกัณฐ์นะครับผมนะครับกับศิลาหุ้มทองนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่พร้อมดอกนะครับผมแบ่งอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับผมนะครับ ทศกัณฐ์นะครับผมที่แถวนี้เขาจะตั้งฉายาต้นนี้ว่า เป็นทศกัณฐ์หุ้มทองนะครับผมนะครับหลายสวนข้างๆก็ได้ไปนะครับผมนะครับ นี่ก็ไม้เมล็ดนะครับไม้เมล็ดหลวงตาเมียงนะครับผมไม้เมล็ดหลวงตาเมืองกับสาวนครนะครับผมนะครับ กระถางนี้แบ่งสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทกระถางหกเอาไม่อยู่เลยนะครับผมนะครับ นะครับสองร้อยห้าสิบบาทอุ้ยนะ ไม้เมล็ดหลวงตาเมืองนะครับผมกระถางหกนะครับ นี่อีกต้นนะฮะแต่ดูใบใบเขาจะโดนตำหนินิดนึงนะครับผมก็เลยเอาเก็บไว้ก่อนนะฮะ อันนี้ก็ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับเป็นลูกของเพชรจอมทองนะครับผม ลูกเพชรจอมทองกับชายชนนะครับผมนะครับ กระถางนี้แบ่งแบ่งหนึ่งร้อยบาทนะครับผมแบ่งหนึ่งร้อยบาทโอ้ห้าเครื่องเลยหลอดใหม่นะครับเหลืองทองเหลืองแท้นะครับผมนะแลตาลึง นี่ก็ ผมไม่ได้ขายไม้เมล็ดอันนี้นานแล้วนะเป็นลูกของชายชนนะครับผม ครับ ลูกของชายชนนะครับ กับเอ่อ อะไรนะใบเลื่อมแมปเลยเนาะ นะครับ ออกจะเป็นใบหอกนิดนึงนะครับผม มีอยู่สองต้นนะครับผมนะครับเป็นนะฮะ กระถางนี้แบ่ง โอ้อย่างก็ไม้ตัวเก่าเนาะครับผมนะครับ ออกมาแล้วเหมือนไม้ตัวเก่าที่ชื่อว่า นายจันหนวดเบี้ยวนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทสองต้นคู่จ้ะนะครับผม สองต้นคู่นะครับผมแต่จริงๆผมวันนี้ผม ผมเน้นที่อยากจะปล่อยแม่พันธุ์เอ่อซันเซ็ตตะกายนะครับผมนะครับ ให้ทุกๆคนไปทำนะครับผมนะครับ มาซานะฮะ เดี๋ยวนะ เอา หรือว่าจะเอา ไซส์ ผมเปิดไม้แลจนจะเริ่มเขินแล้วเนาะ ครับ คนดูก็น้อยเนาะแต่ก็ไม่ท้อแล้วครับผมเรา เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับดูมั่งไม่ดูบ้างแต่คนที่ดูผมกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผมนะครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคนที่ดูนะครับคนที่ติดตามก็ บอกลูกบอกหลานติดตามผมหน่อยนะผมไม่ได้มีกำลังใจนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดตะไคร้อะไรก็ได้นะครับผมนะครับกดมาสักนิดนึงนะครับผมคนทำงานนะจะได้ ภูมิใจนะครับเนี่ยครับ ซันเซ็ตนะลูกค้าซันเซ็ตนี่ก็กระถางแปดนะครับผมแบ่งให้อยู่ที่ กระถางละแปดร้อยหมดเลยนะครับผมนะครับ มีอยู่สองสามหน้าเนาะแต่ก็มีอยู่สองสามกระถาง นะขึ้นกระถางแปดมา เป็นเดือนแล้วนะครับผมนะครับ นะครับนะซันเซ็ตที่บ้านจะหน้าแบบ ดุดันนะครับผมนะครับ นะฮะแล้วก็เนี่ยหน้าหวานเจี๊ยบเลยหน้าเทพๆเลยกระถางละเท่าไหร่แล้วเนี่ย แปดร้อยนั่นแม่แม่บ้าน เนาะ อันนี้หน้าไงซันซันชัยเดย์เลยนะครับผมนะครับซันชัยเดย์นะครับนะแต่อันนี้เป็นซันซันเซ็ตเดย์แล้วกันนะครับผมโอ้โหเนาะ คุณลุงคุณป้านะครับ เนี่ยต้นนี้ไปถึงนาราที่ว่าเลยนะครับผมนะครับปื๊ดไปเลยนะครับผมกระถางละแปดร้อยกระถางแปดนะครับผม นะฮะถ้าเกิดผมไปขึ้นกระถางเก้าผมก็ขอเก้าร้อยนะลูกค้านะครับผม หัวปีศาจแดงที่ที่สวนนะครับ เนาะ ผมแบ่งให้คุณลูกค้าไปทำคลิปที่ผ่านมานี่เอง ไม่ไปอะเนาะ หน้ามันโหดจัดนะลูกค้าอาจจะกลัวนะครับผมปีศาจแดงนะครับผมงั้นเดี๋ยวเอาไซส์รองลงมาหน่อย ไซส์รองลงมาหน่อยไซส์รองนี่จะติดอะไรนะลูซิเฟอร์เนี่ยมาไปหน่อยนะครับผมอาจจะติดแบบแผงๆนะครับผม <laughs> นะครับ กระถางแปดเหมือนกันนะฮะปีศาจแดงกระถางนี้ก็ แบ่ง แบ่งโชว์เลยดีกว่าเนาะ เอาไปสามร้อยห้าสิบนะครับผมปีศาจแดงกระถางแปดนะครับผม นะสวนข้างๆเอาไม้เฟี้ยงหัวแน่เลยเอ้าแบ่งให้สองกระถางนะครับสามร้อยห้าสิบบาทคุณลูกค้าจะต่อค่าส่งผมแล้วค่าส่งผมเพียง สามสิบบาทรวมส่งเท่านั้นเท่านั้นนะครับผมนะครับเมตตาผมบางคนบอกเฮ้ยอัษฎาวุฒิเอารวมส่งนะโหสามสิบบาทเลยผมว่าละ เนี่ยผมก็ได้มิเนียนมาแล้วครับผมนะครับดูดิหลอดใหม่มาเนาะ นี่ก็เหมือนกันนะครับผมนะครับเขาบอกว่า มันแบบ ดับดับติดติดๆนะเอาไปลุ้นเอาแล้วกันนะผมก็ได้มาถูกๆใครสะกิดติดตลอดนะครับผมนะครับ เออ อุทยานหลวงนะครับผมเม็ดชมพูมาแล้วเนาะเอ้ยไม่ใช่อะไรวะ เกสรพรหมลินนะครับผมนะครับนะฮะกระถางแปดดูสิเนาะ นะเม็ดขาวเม็ดชมพูปนมาแล้วเนาะนะครับผม เขาแบ่งกันเท่าไหร่วะเนี่ยแต่ผมแบ่งไม่ไปเนาะผมแบ่งสี่ร้อยเก้าสิบบาทแล้วกันนะสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมอย่าให้ถึงห้าร้อยห้าสิบเลยนะครับผมนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมกระถางหกนะครับ โอ้มิดดับปั๊บเลยนะครับผมมิดปิดเลยนะครับกระถางมองไม่แทบไม่เห็นเลยนะฮะหรือ นี่กู๊ดไนท์กู๊ดไนท์นะครับผมนะครับหลอดใหม่มาสะพรึงเลยนะครับผมนะครับเธอด่างดีเหลือเกินกระถางหกนะกู๊ดไนท์ของผมนะครับ นะเหลืออยู่ต้นเดียวนะครับผมมีอยู่เอ่อสองต้นไปแล้วต้นนึง <laughs> คิดสนานเลย กู๊ดไนท์ไม้ rare item ที่จำนวนยังมีน้อยอยู่นะครับผมนะครับ เอาไป สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับคนที่ได้ไป สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เอ่ออย่าโกรธจะเครื่องผมเลยนะครับอันนี้จะตัดไฟผมอะ่ะผมไม่ยอมหรอกนะผมต้องขายของก่อนนะนี่พุทธคุณนะครับผมกระถางแปดลูกค้า เอาสัก เก้าร้อยห้าสิบเนาะ เขาขายกันก็เรื่องของเขา อัษฎาวุฒิขายเท่านี้แหละเก้าร้อยห้าสิบบาทบุ้ย หรือถ้าไม่ไหวนะสกิดนะนี่ตัวนี้อย่างก็กล้องธรณีเลย พุทธคุณโอ้โหหน้าตาที่แรกผมถามเจ้าของสวนนะ อันนี้กล้องธรณีปล่อยเท่าไหร่ครับผมพอไปถึงเขาเมื่อวานเนี่ยนะที่สวนของก้าวแต้มนะครับผมเขาบอกว่าอุ้ยพุทธคุณหน้าแดงนะครับผม นะ อันนี้ก็เลยเอาทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องมาแบ่งปันนะครับผมมาขึ้นไลฟ์กระถางนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับพุทธคุณนะครับผมนะครับ ออปติมัสนะครับหน้าแดงแดงทองทองตัวนี้เป็นตัวที่ แผงออกมาจากหน้าเดิม เดี๋ยวผมให้ดูหน้าเดิมนะครับอยู่จะหาว่าโมนะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าเดิมนี่หน้าเดิมจะเป็นอย่างนี้นะครับผมออปติมัสนะครับผมกระถางแปดเหมือนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวปล่อยหน้าแดงก่อนนะ เอาไป แปดร้อยนะครับกระถางแปดนะครับผมออปติมัสนะครับผมนะครับแปดร้อยบาทนะครับผม ออปติมัสล้นๆตัวนี้เป็นตัวต่อต่อจากตัวหน้าเดิม แล้วจะมีตัว ตัวเจนสองอีกนะเขาเรียกเจนสองกันผมเรียกตามเขานะครับผมเนี่ยอันนี้เป็นตัวหน้าแดงนะครับหน้าแดง แพงกว่าเยอะนะครับผมแต่ผมขายแปดร้อยบาทนะครับผม แปดร้อยบาทฟูฟู นะฮะ ซับประสานนะครับมีสองกระถางนะครับกระถางหกนะครับโอ้เอาไม่อยู่แล้วนะกระถางหกเธอนะครับ แบ่งให้เจ็ดร้อยบาทนะครับผมนะครับกระถางละเจ็ดร้อยบาทกระถางหกจะซับประสาน นะครับ เกสรพรหมลินนี่สี่ร้อยเก้าสิบบาท เนาะ เป็นแบบขึ้นไปไปขึ้นกระถางแปดกันได้แล้วลูกค้า นู่นนู่นนู่นซันเซ็ตสกายกระถางหกนะครับผมสองใบหนึ่งหลอดนะครับหลอดใหม่มาแล้วผมเห็นนั่นแหละ นะสองใบหนึ่งหลอดนะครับ เอาไป ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นี่ดาราจักรพรรดินะครับผม ไม่รู้จดชื่อ ทำนามสกุลไปยังนะครับแต่เขาผมได้มาในนามดาราจักรพรรดิเป็นดาราแผงไปแล้วกันนะครับผมกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ แปดร้อยบาทนะครับผม นะหรือว่าจะเอากระถางนี้ก็ได้นะครับผมนะครับแบ่งห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ <coughs> โอ้ยบันใบหอก เสาเหล่งอะไรเตะ เสาเหล่งก็บอกขายนะครับ อ่ะกระถางนี้นะครับเป็นเอ่อ อะไรนะ ทองสินสินสินแม่บ้านบอกทองสินนะครับหน่อหน่อนะครับผม ทองสินกระถางนี้นะครับผมแบ่งเจ็ดร้อยห้าสิบบาท โอ้โหดูดิ <coughs> ครับเก้าร้อยนะครับเจ้าเจนเพนจบเงียบเรื่องเงียบเลย โอ้เอาเอาเอาทีนึง เป็นไม้ที่ ทำสวยยากนะครับผมจะบอกให้นพรัตน์จรัสแสงตัวนี้กระถางแปดนะครับผม ผมแบ่งเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผม <coughs> ศิลาหุ้มทองแก้มแดงแดง เอาออปติมัสกระถางนี้นะครับหน้าเดิมนะครับผมแบ่งแปดร้อยบาทนะครับกระถางแปดกระถางแปดหน้าเดิมโหด้านหน้าเดิมดุอยู่แล้วนะ <coughs> หมายกอดไอไม่หยุดเลย สวยนะ แก้มแดงพันสองจ้ะ ศิลาหุ้มทองแก้มแดงพันสองนะจ๊ะกระถางแปด หรือถ้าไม่ไหวมีผมมีกระถางกระถางหกนะครับแก้มแดง แต่กระถางหกผมจะสีหวงหวงนิดนึง นี่ตัวเนี้ยผม ผมเอามาแพงจริงนะตัวเนี้ย เขาเป็นไอ้ฮันนีมูนไปแล้วนะไอ้อะไรนะอุทยานหลวงหน้าแบบแบบเขาเรียกว่า หน้าแดงๆนะครับผมนะครับ เก็บไว้ก่อนนะ เอาแบบเอาเอานี้อันนี้ไปลุ้นกันแล้วกัน แบ่งเจ็ดร้อยบาทนะครับผมนะครับอุทยานหลวงโอ้โหอัษฎาวุฒิขายโคตรแพงเลยอุทยานหลวงเอาเอาตัวรองไปนี่เอาตัวนี้นะครับผม กระถางละสี่ร้อยบาทกระถางละสี่ร้อยบาทอุทยานหลวงอันนี้อันนี้หน้าแดงปังแรงเลย นะครับสี่ร้อยบาทนะ อุทยานหลวงกระถางหกทั้งนั้นเลยเนี่ยนะมันมีตัวแพงตัวถูกเนาะคุณลูกค้าบางทีคุณลูกค้าก็เข้าใจผมด้วย อ่ะอันนี้แก้มแดงแก้มเธอแดงเมื่อกี้พันสองเนาะอันนี้กระถางหก กระถางหกแบ่งอยู่ที่ เอ่อ แปดร้อยบาทจากเก้าร้อยนะลงหน่อยเนี่ยทันเซตกายนะครับ ห้าร้อยห้าสิบนะครับผม เออ แบ่งแบ่ง แบ่ง bubble C บับ <laughs> bubble C มีมี bubble A เนาะเอ๊ะ bubble B เนาะ แล้วแบ่ง bubble C หน่อย อ่ะ ปีศาจแดงนะครับผมนะครับโอ้โหเม็ดเม็ดสวยเหลือเกินต้นนี้นะครับแบ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางห้าเครื่องนะครับผมหรือว่าเอา เอาเอาสี่ไปก็ได้นะครับผมไปเลี้ยงไม่มีตายครับผมนะครับรับประกันได้นะครับผมปลูกมาโดนแล้วครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผม ปีศาจแดง bubble B นะครับผมอันนี้เป็นตัวแผงนะลูกค้าเป็นตัวแผงนะครับ อุ้ยไม่ขายเอาขายตัวนี้แล้วกัน โอ้ขายตัวนี้ bubble B ผมค่อนข้างมีจำนวนกระถางหกลูกค้าแบ่งสามร้อยบาทกระถางหกนะครับ อ่ะกระถางห้าแบ่งสองร้อยห้าสิบบาท ของผมเป็นตัวหน้าแผงนะลูกค้าตัวหน้าส้มๆนะครับ bubble B นะครับอันนี้สองร้อยห้าสิบนะ เอ่อกระถางห้าเครื่องหมดแล้วล่ะครับผมผมไม่กล้าขายกระถางสี่เลย พวกไม้แรงนะครับเพราะว่า นะเรื่อง บอกไม่ถูกเลย เอาใหญ่ๆบึกๆไปแล้วกันนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทมีกระถางเนี้ยใหญ่หน่อยสามร้อยบาทนะครับผม นะฮะ เออ นี่ก็ อะไรนะ สยามนะฤมิตนะครับผมนะครับ เอาไป สามร้อยบาทกระถางละสามร้อยบาทนะครับผมสามร้อยบาท นะครับสยามนฤมิตกระถางละสามร้อยบาทนะครับผมกระถางห้าครึ่งครึ่งนะครับผมนะครับ หนุมานประสานกายกระถางละร้อยนะครับผมนะครับ ประสานกายนะครับผม กระถางห้า นะครับอันนี้กระถางหกนะครับประสานกายนี่กระถางหกนี่ขอขอร้อยห้าสิบบาทนะครับใหญ่จัด ทองสยามกระถางหกนะครับผมนะครับทองสยามกระถางหก ดูดิ ทองจริงๆ ทองสวยด้วย แผงนะครับผมนะครับแบ่งสองร้อยห้าสิบบาทนะครับกระถางหก ทองสยามนะครับผม อ่าเหนือดวงครับผมเหนือดวง อุ้ย เกือบหลุดไปอ่ะติดอยู่นิดนึงติดอยู่นิดนึงเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับนะปกติเขาขายกันสามร้อยห้าสิบเนาะกระถางห้าเครื่องนะครับผมนะครับ นะฮะเดี๋ยวคุณลูกค้าไปลุ้นหลอดแต่ไม่มีหลุดเลยนะครับผมติดนิดติดหน่อยตอนนี้ติดเยอะนะครับผมนะครับตัวป้ายม่วงด้วยนะครับผมเหนือดวงกระถางนี้แบ่งสองร้อยบาทนะครับผมนะครับ ปลายทางก็ห้าสิบบาทเด้อนะครับผม อ่ะ ปีศาจแดงอันนี้เป็นลูซิเฟอร์นะครับผมลูซิเฟอร์เป็นตัวแผงนะครับผมโอ้ไม่กล้าขาย เพราะ แบบยังไงไม่รู้ ขายเป็นปีศาจแดงก็สบายใจดีครับอ่ะอุทยานหลวงราชพฤกษ์เอ้ยไม่ใช่อะไรนะอุทยานหลวง แม่ฟ้าหลวงเหรอ นะอัษฎาวุฒิซอส เอาไป เจ็ดสิบบาท อันนี้เป็นตัวแผงนะ อุทยานหลวงตัวนี้แพงลูกค้าเชื่อผมนะครับผมนะครับตัวนี้ตัวแผงมันจะมี แม่ฟ้าหลวงจะมีด่างด่างขาวม่วงม่วงนะครับผมตัวนี้แพงนะครับผมกระถางสี่เขาขายกันสองร้อยห้าสิบ เอาไปแปดสิบบาทนะลูกค้าแปดสิบบาทตัวม่วง ตัวนี้ตัวนี้หน้าชมพูผมขอ ขอเจ็ดสิบนะครับผมกระถางสี่ลูกค้าขออนุญาตขายกระถางสี่นะครับผม ครับวันนี้ก็ขอ เดี๋ยวนะ มาพามาดูเผื่อท่านใดสนใจนะสิบเจ็ดนาทีแล้วเผื่อแบบไม้ ไม้เมล็ดผม ที่ ใครอยากจะเอาไปทำนะครับผมผมเห็นว่าตอนนี้ใบกลมมาผมก็เลยลังเลที่จะทำเนาะ คุณลูกค้าเข้าใจไหมกระแสบางทีถ้าเราเล่นด้วยก็เหนื่อยนะครับ ถ้าเราไม่เล่นเราไปเรื่อยๆเราไปเรื่อยๆเราก็ถ้ามันก็เพลินดีครับเลี้ยงบอนสีถ้าเล่นกระแสก็เหนื่อยครับวันนี้ใบกลมมาบางที ของผมมันที่ผมเก่งๆไว้กับไม่กลมมาผมผมกำลังจะเนี่ยผมกำลังจะทำนะครับผมเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับเป็นลูกของวังทองนะครับผมเป็นลูกของวังทองนะครับนะฮะดูนะฮะ เนี่ยไม้เมล็ดหัวใหญ่ๆไม้ไม้ไม้ข้ามปีหมดแล้วนะครับผม กะว่าจะทำปุ๊บนะก็คือออกมาแบบ เต็มๆเลย เออ ผมแบ่ง ผมแบ่งให้เอาเอา หัวใหญ่ทั้งหมดอะครับผมนะครับ เลือกเอานะครับจะชอบสองใบและชอบใบเดียวหนึ่งหลอดนะครับ เลือกเลยครับนะ นี่นะครับ นะฮะผมแบ่งให้กระถางละ กระถางละสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมบางคนก็จะชอบเข้มๆนะครับผมบางคนชอบสองใบแบบเนี้ยนะนะฮะอย่างนี้นะครับผมนะครับ กระถางละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ ไม้ไซส์ใหญ่นะครับ ลองเอาไปทำดูนะครับเผื่อสวนทางข้างบ้านของท่านอาจจะยังไม่มีหน้าไม้แบบนี้นะครับผมนะครับแต่ผมยังไม่เคยปล่อยให้ใครเลย เนี่ยเนี่ย นะครับผมนะให้ไปทำนะครับผมกระถางละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับโอ้ตัวนี้เนาะ โหดมากเลยอ่ะเนาะโหดมากผมอยากทำแต่กันเนี้ยกระแสไม้ใบกลมมาก็เลย แบ่งกันแล้วกัน <laughs> ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่ดูจนจบคลิปนะครับผมนะครับ